สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับยาริสนะครับ ปี 08 นะครับ คันนี้นะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับแล้วก็มีแม็กนะครับ G37 นะครับ ขอบ 15 นะครับ แล้วก็ยางนะครับ แล้วก็ จุกไทเทเนียมครับ เป็นสี เขียวมิ้นท์นะครับ เป็นตัว E ธรรมดานะครับ ภายในเครื่องก็จะมีพวงมาลัยนะครับ นาดี้ไทเทเนียมนะครับ คอบางนะครับ แล้วก็ คอไทเทเนียมครับ คอไทเทเนียม หัวเกียร์แต่งครับ ของไทเทเนียม ยังไม่มีดิฟฟี่นะครับ นี่ภายในรถก็ประมาณนี้นะครับ เดิมๆนะครับ มาดูเครื่องนะครับ เครื่องก็เดิมๆนะครับ สภาพเครื่อง เดิมๆนะครับ เดิมสนิทนะครับ ก็จะมีเสียงท่อนะครับ ทำท่อมาครับ ปลายท่อประมาณนี้เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ยาริสปี 08 ฟังเสียงนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ เดิมๆนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับผม